โอ้ยเต็มเต็ม
ฮะ
เต็มก็บอกว่าเต็มอยู่
ตัวไหนล่ะตาทำไมผมไม่ได้กับเขาอะ
ตอนนี้เอาเอาเนี่ยเนี่ยที่เขามากัน ชุดหลังนี่นี่นี่
อ
โอ
นี่นี่
ื
้
มโค้งสุดท้ายอ่ะ
โค้ง
นี่
ไม่ได้อ่ะอืม
สุดท้าย
นี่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 
ตัวไหนล่ะตา
เอาก็สองสองสี่หกนี่ไง
สองสี่หก
อืม
เออก็เต็มเต็มตรงตรงนั่นแหละ
ตาไม่มีเบอร์โทรเหรอ
อืมทำไมของผมไม่ได้กับเขาอะ
เอฟ ซีอยากได้
จะจะโทรได้ฟังไหม
อ่าอ่า
เอฟ ซี อยากได้เบอร์โทรตา
โทรศัพท์พังไปแล้ว
โอ
โทรศัพท์พังไปแล้ว
้
โอ้ยเนาะ
เอาโทรศัพท์เพิ่นฟัง
เอาเอาขอทวนหน่อยครับเป็นยังไงตา
เอางี้นะ
ครับ
ตาจะจะทวนงวดที่แล้วนี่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 งวดที่แล้วนี่หลักฐานยังอยู่
ครับ
เนี่ย มันออก อ่าสี่สองหกใช่ไหม
ครับผม
สองตัวเก้าหนึ่งเด้
อ
อ
แล้วข้าง
ืม
ืม
ล่างมันหนึ่งสองหก
ครับ
เห็นไหมนี่นี่นี่ หนึ่งหกเก้าถ้ามาทั้งนั้นเลยนะแต่อยู่ข้างล่าง
อืมมันอยู่ในล็อกอยู่ใน
อ่า
เข้าตรงๆเลย
ตารางเลย
ตรงเป๊ะ
อื
เก้าหนึ่งเห็นไหมเนี่ยเห็น
ม
โอ้
ชัดๆอยู่เนี่ยเอาเอาเนี่ย
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
ตาได้จับออกมาไหมเก้าหนึ่ง
เออ ทีนี้ที่มันออกสองตีหกจะทำให้ดูนะ
ครับ
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์ มันออกวันอังคารแต่ว่าเราทำวันจันทร์มันก็เป็นสอง อ่าติ๊กสองไว้ก่อนเห็นไหม
ครับ
แล้วเอามา อาทิตย์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์ห้า นะ แล้วก็อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์มันก็สองห้าหนึ่ง
อืม
สองห้าหนึ่งแล้วก็เอาใหม่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ห้า มันก็ สองห้าหนึ่ง
ครับ
บวกลบห้า
ครับ
เอาลองบวกลองลบสิ
ตัวไหนกับตัวไหนตา
เอา ลบห้า
ห้า
สองห้าหนึ่งลบออกห้าเหลืออะไร สองสี่หกเดเด
อ
โอ้เป็นแบบนี้โอ
ื มต้องเอาลบ
อ่า พอข้างบนนี่
้ ครับ
มัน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 บวกห้าใช่ไหมมันมีสามสามสามไตเนาะ
ครับ เออ
สองมันมันมันสอง เอ่อสองห้าหนึ่งอยู่ใช่ไหม
ครับ
ลบห้ามันก็เหลือสองสี่หกเดะนะไหม
ครับ
ทีนี้ไออีกตัวอีกช้อยหนึ่ง สอง สองห้าหนึ่ง บวกห้า
ครับ
มันก็เป็นสองเท่าไหร่อ่ะ สองห้าหก แต่ไม่ไม่โดนหรอกมารวมข้างล่าง
อืม ครับ
มันมีหนึ่งสองสามตัว
ครับ
เอออ่ะ
อ๋อแสดงว่างวดเมื่อกี้เข้า
โอ้
สองสี่หกเหรอครับตา
เต็มเต็มก็บอกอยู่
อืม
ไม่มาเอากันเนาะ
ว้า <laughs>
เราไม่ได้มา
โอ้
โค้งสุดท้ายใช่ไหม
ย โค้งสุดท้าย
ตาไปไหนผมหาไม่เจอไปดำนาเหรอครับ
ไปดำนา
อืม งวดนี้ทำหรือยังตา
ทำแล้ว แล้วเขาจะบอกเดี๋ยวนี้
เอา
ให้เลยนะ
เอาเลย
ฮะ สองสี่ห้าบวกลบสาม เอาแค่นี้แหละ
สองสี่ห้าบวกลบสาม
อืมตาบวกลบ
เออ
มันมันมันตัวไหนล่ะตา
ให้หน่อยสิ
เอ้า
ทำไม่เป็น
สองสี่ห้าบวกสามก็เป็นสองสี่แปดเออเออสอง สองสี่ห้าไอ้สามสี่ห้ามาเรียงอยู่สามสี่ห้า
ครับ ครับ
ถ้าบวกสามก็เป็น สามสี่แปด
ครับ
ใช่ไหม ถ้าลบห้าลบสาม มันก็สามสี่สองมันมีแค่นี้แหละ
สามสี่แปดกับสามสี่สอง
เออแล้วก็สามสี่ห้าสามตัว
สามสี่แปด สามสี่สอง สามสี่ห้า
อืม
มีแค่นี้
เออแค่นี้แหละแล้วสองตัวก็อยู่ตรงนั้น
ตัดเอาในนั้น
เอออยู่ในนั้น
อื
เอาเนี่ยไม่ต้องทำแล้วตาทำให้แล้ว
ม ครับ มีมีมี
ตาจดให้หน่อยสิ
ฮะ
จดให้หน่อย
เอาสมุดมาเอาเอาเอาเมจิกมา
ครับผม โอ้แสดงว่างวดเมื่อกี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
อุ้ยนกก็บอกก็มีใครรวมบ้างไหมวะว่ายังพูดอยู่นี่
โอ้ในช่องผมมันไม่มี
ไม่มีไม่ได้มาไง
เออไม่เป็นไร
อืม
นี่หลักฐานนี่งวดที่แล้วนี่
แต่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 ว่าทีมงานมาทำนี่คือเข้าอยู่
นี่ไง หลักฐานนี่นี่
โอ้ สองสี่หกกับเก้าหนึ่ง
เออ
ครับ อืม เอา
ตาฝันดีไหมงวดนี้
ฮะ
ฝันบ่
ฝันว่าเขาให้ตาไปขนของเก่าอ่ะวันนั้นบอกพูดไปแล้วไม่ใช่มันงวดที่แล้วงวดนี้ยังไม่ได้ขวัญ
อ่ะตา เอาตาคำนวณเลยครับ
งวดนี้ยังไม่ได้ขวัญ
นี่นะครับผมตาสิทธิ์นะครับ ช่างซ่อมรถนะครับผม
เขาขอเบอร์โทรกันแซวซะ
โอ้คนขอมาเยอะเลยครับ แสดงว่าเขาถูกกับตาอยู่เนาะเขาถึงให้ผมตามเนี่ย
เออเขาว่าอยู่
เบื่อก็ไม่รู้
เออ
เออมีผู้หญิงโทรมาบอกว่าเข้าอยู่เขาอยากมาหาตาที่บ้าน
นะ เข้าก็บอกว่าเข้างวดนี้ก็เข้าอีก
เหรอ
เนี่ยงวดเนี้ย
แต่ช่องผมไม่มี
ไอเนี่ยงวดก็เข้าอีกทำ
นี่แหละครับ
เออเขาโทรมาอยู่
มาแล้วด้วย เออ
โอ้แสดงว่าทีมงานเข้าอยู่ใช่ไหมตา
เอ อเนี่ยเข้ามาเนี่ยเนี่ยจะโค้งสุดท้ายก็บอกอยู่นี่นี่นี่
ครับ
ตาก็ทำนานะไม่เคยได้ว่างเนาะ
ครับผม
นี่ เอางวดงวดงวดที่แล้วออกวันอะไรเอาเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ
เอาทำให้ดูเลยตา
หยุดจะหยุดก่อนไหม
ไม่หยุดแล้วครับ เดี๋ยวไปยาวๆเลยตา
เออ งวดที่งวดงวดต่อไปมันจะออกวันพุธนะงวดนี้นะจะออกวันพุธ
ครับ
แต่ต้องไล่จากวันอังคารไปเดี๋ยวดูวันอังคารออกอะไรวะสามเก้าสอง เอ้ยไม่ใช่ดิสองสี่หกสองสี่หก
ตาก็ดู อ่า ตาดูย้อนหลังก็ได้
มามาสองสี่หกเนี่ย สอง สี่หกจะทำให้ดูนะ
ครับผม
มันออกวันอังคารมันออกวันนะ มันพุธ มันเข้าอะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเล่นกันหรือเปล่าเท่านั้นแหละมันปัญหาจะนะ
อื ม ครับ
คือ สองสี่หกห้าศูนย์สามนั่น เนี่ยมันเด๊ะๆอยู่
เดะๆอยู่
เออห้าศูนย์สาม แล้วสามห้าสอง เอ้าดูหลักฐานเด้อนี่นี่ตาเขียนอย่างนี้เด้อ
ครับ
อ่าตาเขียนไว้นี้แล้วตาจะนับไปดูเด้อ
อ่า
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์มันออกวันอังคาร
ครับ
มีเลขสามแล้ว
อืม
เห็นไหม
งวดงวดนี้ออกวันอังคารเหรอตา
ออกวันพุธ
ออกวันพุธ
แต่เลขนี่มันวันอังคารไงนี่
โอ้ครับผม
เออ ออกมีสามแล้วนะ
ครับ
นับใหม่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร สี
สี่่ครับผม
อ่าอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารห้าสามสี่ห้ามันออกเรียงเลยสามสี่ห้า
หืมงวดนี้เหรอตา
อ่าสามสี่ห้านี่เลขนี่ นี่อันแรกนะ
งวดนี้สามสี่ห้า
เออ
มีหลายอันเหรอฮะ
และ นะ
อ่ะต่อเลยครับจ้า
ว่าทีนี้ว่ามันจะบวกลบเท่าไหร่แล้วก็นับต่อไปเลย อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์ ไม่ใช่ เอาใหม่เมื่อกี้อะไรห้าใช่ไหม
ครับ
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์ มันออกวันอังคารสาม
สาม
บวกลบสาม บวกสามก็เป็น อ่าสามสี่ห้าใช่ไหม
ห้า
บวกสามก็เป็น
หก
สามสี่แปด
สามสี่แปด
ใช่ไหม ห้าก็บวกสามบวกสามก็
ไม่รู้เลยอาจารย์
ค่ะค่ะตั้งแต่
เป็นแปดจี
ใช่ครับ
สามสี่แปด ลบสาม มันก็เป็น สามสี่สองแค่นี้แหละ สองตัวก็อยู่ตรงนี้นี่สองตัวอยู่ตรงนี้ที่ทำให้ดูนะ
ตา ตาจดให้หน่อย
จดจดให้หน่อยได้ไหมตา
จ้าจ้าจดใส่เลย
มันสามหางนะ
เออนี่สองตัวนี่สองตัวนี่จะทำให้รู้ก่อนเดี๋ยว
อืม
ครับครับ
โจทย์ให้
อ่า
สองตัวนี่นะเอาตรงนี้ตัวแรกเด้อ
ครับ
สี่สอง สี่ห้าสี่สามนี่ตาให้แค่นี้ นี่พูดถึงสองตัว
เออ
จำไว้เด้อจำไว้เด้อจำไว้นี่
ครับผม เออจดจดไว้ได้ไหมตา เดี๋ยวมันจะหลง
อ้าวอ้าวอ้าว
ตาจด
<laughs>
อ้าว
เลยหนูจำไม่ได้เลย
จดจดจดไว้จดไว้
เอาสองตัวเอาเอาสามตัวนะ
ใส่ใส่ใส่อีกแผ่นก็ได้ตา เออสอง
เออจดเลย
เอา
เออจดเลย
เออเดี๋ยวค่อยมาลอก
อันเดียวเนี่ยนะ
เออเออ
เอาสามสี่ห้านะ
ครับ เออ
สามสี่ห้าบวกลบ
ครับ
สามนี่ เนี่ยตาทำให้ดูเนี่ยสามสี่ห้าบวกลบ
สามสี่แปดสามสี่สอง
อ่าแต่แล้วสองตัวอยู่ในนี้
ครับ
นี่ สี่ห้า สี่สองสี่สาม
สี่ห้าสี่สองสี่สาม
ให้สามหางเลยอ่า
ตาจดให้หน่อย จดแยกออก
อ่า
สี่ห้า
สองตัวให้หน่อย
อ่า
สี่สาม
เออเนี่ย
สี่สอง
อ่ะอ่ะสี่ห้า สี่สาม สี่สองเอาเนี่ย
และสามตัว
สามตัวก็สามสี่ห้าไง
แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวไหนครับตา
อันไหนอ่ะ
มันมันมันมีสามหาง มีตัวไหนบ้าง
สามสี่แปด สามสี่ห้า
ครับ
สามสี่สอง
โอ้ มีแค่นี้ใช่ไหมครับโอ้
เออ
ชัดเจนชัดเจน
อันนี้บวกลบสามด้วยนะ
อืม ครับ
เออแค่นี้นะ
อ่ะเดี๋ยวมาคัดลอกใหม่
ครับผมเอาเดี๋ยวคัดคัดลอกก่อนตา
มาคัดลอกใหม่จ้ะ
เอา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  เอาเอาเอา
เดี๋ยวเอฟ ซี จะงงขอปากกาหน่อยค่ะ
เข้าเด้องวดที่แล้วตาทำไปแล้วแต่ว่างวดหน้ามันไม่แน่ใจนะ
ครับแต่แต่
แต่งวดนี้ตาว่าเนี่ยเจ๋งแน่นอน
เจ๋งแน่นอน
เออเพราะว่ามันสองงวดติดแล้วน่ะนี่งวดที่สาม้
โอ ครับผม
อืมเข้าไม่ใช่ไม่เข้า
อืม
เออแต่ว่างวดงวดสี่นี่ตาไม่แน่ใจเว้ยกลัวมันเพี้ยน
<laughs> โอ
ส่วนมาก้มันจะเพี้ยน